พยากรณ์ดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของการเงินนะครับ ชาวราศีเมษการเงินช่วงนี้จะค่อนข้างวุ่นวายในหลายๆเรื่องนะ ทั้งเหตุปัจจัย เก่านะครับที่ยังไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีความวุ่นวายแล้วก็มีเรื่องกดดันเกี่ยวกับการเงิน ยังได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นะครับที่เข้ามาใหม่ตรงนี้ ก็ส่งผลให้อาจจะเจอกับปัญหาหลายๆเรื่องเข้ามาทับซ้อนเข้าไปอีก ส่งผลให้เรื่องการเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จ่าย เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง เพื่อความสุขต่างๆ อันนี้จะเป็นเหตุแห่งปัญหาได้ง่าย ในเรื่องของงานนะครับ สภาวะหน้างานช่วงนี้นะก็ค่อนข้างจะยุ่งๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเกตหรือดาวมฤตยูที่ส่งผลถึงเรื่องงาน ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ที่ส่งผลถึงเรื่องงาน ดาวพฤหัสที่ส่งผลนะครับ หลากหลายดวงดาวช่วงนี้ก็ส่งผลให้งานมีความวุ่นวุ่นในหลายๆเรื่องนะครับ ถามว่าจะมีประโยชน์หรือมีเรื่องดีๆได้บ้างไหมก็บอกว่ามีได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือการชี้นำจากผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าในที่ทำงานครับ ก็จะมีโอกาสมากหน่อยในช่วงนี้ ในส่วนของความรักนะครับ ความรักช่วงนี้ แม้ว่านะครับจะได้รับอิทธิพลที่ดีเลยนะจากดาวพฤหัสนะครับ แต่ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ส่งผลถึงไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวราหูตรงนี้ ก็บอกว่ามุมมองความรักเนี่ยในภาพรวมก็มองว่าไม่ค่อยดีนักนะ แต่หลายๆท่านนะครับอาจจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของความรักจากญาติผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือความรักนี้ประคับประคองต่อไปได้นะครับ เรื่องของโชคลาภ สำหรับโชคลาภราศีเมษนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าอยากจะสมหวัง ในสิ่งที่ตั้งใจตั้งหวังไว้เนี่ย จำเป็นจะต้องจดจ่อมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทนะครับจึงจะประสบผลสำเร็จได้
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ